ก็เป็นรองผู้ว่าเนี่ยมามาสองสมัย นะครับ สมัยแรกเนี่ยนะครับเป็นรองผู้ว่าที่เกิดจากผู้ว่าแต่งตั้งนะครับ คราวนี้ก็มาเป็นผู้ว่าในสมัยเลือกตั้ง ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านะครับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ เป็นการเลือกตั้งที่โดย มาจากโดยประชาชน เพราะฉะนั้นการทำงานของเรานะครับของเราเนี่ยหมายความว่าท่านผู้ว่าชัชชาติท่านเป็น ผู้นำนะครับแต่ต้องมีความรอบคอบ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการกำหนดนโยบายนะครับมีความชัดเจนมันเยอะนะครับเยอะมากเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันภายใต้นโยบายที่เยอะเนี่ยนะครับก็มีความชัดเจนในการดำเนินการ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยก็มาเริ่มทำงานแล้วจะเห็นได้ว่านโยบายเนี่ยมีทั้งเพิ่มขึ้นนะครับถ้านโยบายไหนเนี่ยดูแล้วว่าไม่สามารถทำได้เราก็พร้อมที่จะยกเลิกไปนะครับทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับและเกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆซึ่งถ้าเกิดในกรณีเราจะพูดกันตรงไปตรงมาแล้วนะครับ ลักษณะของผู้บริหารที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดมีความแตกต่างกันนะครับ การเข้าถึงประชาชน นะครับการใกล้ชิดกับประชาชนการที่พยายามเอาประชาชนเนี่ยนะครับเป็นศูนย์รวมเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยผมก็เรียนว่ามีความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับในการตัดสินใจแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พยายามจะทำทุกอย่างเนี่ยนะครับเพื่อประชาชนนะครับที่เลือกตั้งผู้ว่ามาครับขอบคุณครับ
เรียนเชิญค่ะ
ก็ <laughs> ถามต้องตอบตอบคำถามที่ผู้ว่าชอบถามอะค่ะยังสนุกอยู่หรือเปล่า ก็ <laughs> สนุกค่ะยังยังอยากทำอยู่ค่ะยังอยากทำอยู่ยังมียังมีอีกหลายเรื่องที่ที่อยากทำแต่ว่าถ้าถามคือตอนที่เข้ามาเคยเชื่อว่าตัวเองรู้เรื่องกทมอยู่พอสมควรแต่พอเข้ามาแล้วก็เจอนโยบายที่ท่านผู้ว่าอยากให้ทำเรื่องที่ให้ทำมันเหมือนมันเหมือนต้องต้องเรียนใหม่เกือบหมดเลยคือคือเยอะมากแล้วก็อยู่ดีๆกรุงเทพที่เคยคิดว่ามันไม่เล็กอ่ะถนนเส้นเดียวก็ก็กว้างแล้วอ่ะสำหรับเราในการในการดูปัญหาค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อแต่สิ่งหนึ่งที่ตัดสินใจไม่ผิด คือ รู้ว่าผู้ว่าจะออกไปดูงานให้อันเนี้ยชอบมากคือปกติแล้วเราไม่เคยมีผู้บริหารที่ลงไปคอยตามงานให้เราไปดูซิว่าตรงไหนยังเป็นปัญหาอยู่อันเนี้ยจริงๆทำให้รองผู้ว่าเราสี่คนงานน้อยลงพอสมควรในการที่มีคนไปเช็คอะค่ะมันเหมือนกระบวนการตรวจสอบให้เราด้วยแล้วก็บอกเราว่าเราเรายังมีข้อบกพร่องอะไรเรายังต้องไปทำอะไรเติมเพราะฉะนั้นก็ challenge ทุกวันนะคะเอ่อกลับบ้านไปนี่นอนหลับหมดสติทุกวันแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีสติใหม่ค่ะเพราะว่าประมาณหกโมงเช้าเราจะมีงานสั่งไว้ให้เราแล้วเรียบร้อยก็ทำต่อไปค่ะก็ดีค่ะรู้สึก มีพลังงานมากขึ้นกว่าเดิมจากที่มีอยู่แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็ถ้าถ้าถามผมหนึ่งปีก็จริงๆคุ้นชินกับสไตล์ทำงานท่านอาจารย์ชัชชาติอยู่นะครับก็เคยเคยเคยช่วยงานท่านมาก่อนก่อนก็ก็ ก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าหนึ่งปีหงุดหงิดอะไรก็คือหงุดหงิดเรื่องของ ระบบข้างในที่ ยังยังช้าไม่ทันใจคือเราผมว่าหลายหลายเรื่องเนี่ยเราอยากน่าจะทำได้เร็วกว่านี้แต่เนื่องจากกระบวนการ พวกนี้ก็ยังทำให้ยังยังไม่คล่องตัวเท่าเท่าเท่าที่ควรจะเป็นนะครับแต่ว่าเรื่องที่ดีอันหนึ่งผมว่ากทมเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกมันเรื่องที่สัมผัสกับประชาชนโดยตรงแม้สิ่งที่เราแก้ไขเนี่ยจะเห็นผลทันที มันมันมันต่างกับตอนถ้าถ้าอยู่กับรัฐบาลใหญ่เนี่ยบางทีบางเรื่องกว่าจะเห็นผลต้องใช้เวลา นานพอสมควรนะครับก็อันนี้คือสิ่งที่คิดว่า แป๊บเดียวท่านหนึ่งปีแป๊บเดียวนึกว่าไม่ไม่กี่เดือนเพราะว่าท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่ตลอดแล้วก็มีโจทย์ให้ทำมาทุกวันฮะไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายทำเก็บงานที่ผู้ว่าสั่งการมาก็ก็ก็เยอะแล้วครับ
ผมเอ่อ น้องเล็กนะครับ ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกเอิ่มจริงๆทุกวันรู้สึกสนุกมาก แล้วก็มันเป็นงาน งานที่มันเหมือนฝันเลย ผมว่ามันได้ทำสิ่งที่เราอยากทำทุกวัน อยากตื่นมาทำงานทุกวัน แล้วก็รู้สึกนี่ไม่ได้พูดแบบเพราะว่าท่านผู้ว่าอยู่นี่นะครับ แต่ก็มีความอยากที่จะทำให้มันดีขึ้นทุกวัน ผมยังเห็นสิ่งที่ยังทำไม่ดี เยอะเลย แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรา เอ่อมีเวลาหรือได้ทำให้มันละเอียดกว่านี้มันจะดีกว่านี้ ก็ต้องจริงๆ ผมอยากขอบคุณพี่ๆข้าราชการทุกคนด้วย เราเข้ามาเราต้องทำงานร่วมกับพี่ๆทุกคน แล้วก็พี่ๆคือตัวจริงที่ทำให้งานมันเกิดขึ้นทุกวันนี้ อย่างที่ท่านผู้ว่าพูดไว้เลยครับว่าไม่ใช่ผลงานของผู้บริหารแต่ว่าผลงานของกรุงเทพทุกคนจริงครับครับ
ครับ ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านที่ปรึกษานะครับ ท่านปลัดท่านรองปลัดแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับผมว่าก็ต้องบอกว่าพวกเราเป็นทีมอยู่แล้วฮะทำงานร่วมกันเป็นทีมแล้วก็ต้องขอบคุณเลยทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกันตั้งแต่ท่านปลัดยันไปถึงพี่ๆเพื่อนๆคนกวาดถนนเลย ผมว่าเราไม่มีทางดีกว่าทีมงานของเราได้เรานโยบายเราดีแค่ไหนก็ตามถ้าคนที่ปฏิบัติที่เป็นโซ่ข้อสุดท้ายที่เชื่อมเรากับประชาชน เขาไม่ทำเนี่ยมันไม่ทางดีได้เราให้ความสำคัญกับทุกคนนะที่เป็นเพื่อนร่วมงานเรา ก็ต้องขอบคุณนะผมว่าที่ปีที่ผ่านมาถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยไปด้วยนะครับทุกท่านเพราะว่าบางทีก็เราก็อาจจะอยากได้งานเร็วหรือบางทีเราก็ทำอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยที่นี่แต่ขอบคุณทุกคนนะที่ผมเชื่อว่าเราเป็นทีมและบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ผลงานชัชชาติเป็นผลงานของทีมกทมและงานหลายเรื่องก็ไม่ใช่งานที่ทำในสมัยนี้ด้วยเป็นงานที่ต่อเนื่องกันมานานนะก็ถือว่าเราแถลงก็เป็นแถลงผลงานกทมครับ
ครับและอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับ
โอเคนะ
จากบุคลากรของกรุงเทพมหานครเองนะครับ มีคำถามครับ เป็นทูตสื่อสารของกทมด้วยนะครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อชื่อโชติกายุพินโยนะคะ เป็นพนักงานกวาดถนน อยู่สำนักงานเขตยานนาวาค่ะเอ่อมีคำถามแทนเพื่อนๆ ลูกจ้างประจำและชั่วคราวค่ะว่า ลูกจ้างชั่วคราวอยากสอบถามว่า การบรรจุงานในแต่ละคนนะคะ ไม่ทราบว่าผู้บริหาร มีการความคิดเห็นยังไงในการทำงานของพนักงานว่าจะต้องเป็นประมาณกี่ปีกี่ปีถึงจะได้บรรจุงานค่ะเพราะตอนนี้พนักงานชั่วคราวอะค่ะมีอายุงานถึงสิบสองปีถึงเลยสิบสองปีที่ยังไม่ได้บรรจุก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงแทนกลุ่มลูกจ้างชั่วคราวค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะทุกครั้งที่ผมลงเขต ลงสัญจรก็จะได้ทานข้าวกับเนี่ยน้องๆพี่ๆที่เป็นคนกวาดถนนคนเก็บขยะ และปัญหาหลักคือว่าพนักงานชั่วคราวไม่ได้บรรจุทำให้สิทธิ์หลายๆอย่างขาดไปถูกไหมแล้วก็เรื่องการปรับอัตราเงินเดือนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเรามีการเพิ่มนะเราแต่ก่อนเราบรรจุประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ละเราเห็นว่าการบรรจุเยอะขึ้นถามว่าปีเนี่ยบอกไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นกับว่าในหน่วยงานนั้นมีคนอยู่กี่ปีและหน่วยงานมีความต้องการต่างกันอะไรเงี้ยมันก็คงแต่ผมเชื่อว่าเราเน้นเรื่องความยุติธรรมแล้วก็พยายามให้เอาอาวุโสมาเป็นตัวกำหนดแต่ว่าไอ้ performance ก็ต้องมีบ้างนะคือไม่ใช่มาสายตลอดอะไรเงี้ยก็คงบรรจุยากอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดพฤติกรรมไม่มีข้อบกพร่องอาวุโสได้ก็ไปก่อนถ้าผมว่าเราก็เห็นใจทุกคนนะเราว่าเราเข้าใจปัญหาก็พยายามทำให้ปรับปรุงจำนวนพวกนี้ให้ดีขึ้นครับ ขอบคุณนะครับฝากสวัสดีทุกคนด้วยนะทีมงาน
ค่ะ ครบถ้วนทุกประเด็นคำถามนะคะหมดนี้ค่ะทุกท่านคะต้องกราบเรียนว่าหมดนี้นะคะคือสิ่งที่กรุงเทพมหานครโดยนโยบายของคณะผู้บริหารของเราพร้อมที่จะเดินหน้าในการขับเคลื่อนการพัฒนากรุงเทพมหานครในทุกด้านค่ะขอให้มั่นใจว่าเราจะไม่หยุดนิ่งนะคะในการทำงานทำงานทำงานอย่างเข้มแข็งค่ะเพื่อให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นมหานครที่น่าอยู่สำหรับทุกคนทั้งในวันนี้และในอนาคตโอกาสนี้ขออนุญาตทุกท่านขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติให้กับผู้บริหารของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่แล้วครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ ข้อมูลต่างๆที่ทุกท่านเห็นบนจอนะครับ เราจะเผยแพร่ทางเพจของกรุงเทพมหานครเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ทุกท่านจะได้ดูถึงนโยบายของกรุงเทพมหานครใน สามร้อยหกสิบห้า วันที่เราทำงานและในอนาคตต่อไปด้วยนะครับ และยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ทางท่านโฆษกของกรุงเทพมหานครอยากจะฝากไปถึงนะครับ พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันใหม่ใช่ไหมครับ
ครับอาจารย์ครับขออนุญาตนะครับเรามีเปิดตัวเจ้าไลน์กรุงเทพมหานครนะครับให้พี่น้องประชาชนเข้าไปดูในนั้นจะมีสองฟังก์ชันหลักๆคือฟังก์ชันหนึ่งคือติดตามนโยบายที่ท่านผู้ว่าเพิ่งพูดเมื่อสักครู่นะครับเข้าไปดูในนั้นได้อีกฟังก์ชันหนึ่งจะเป็นฟังก์ชันของบริการของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่ง เบื้องต้นนะครับก็ทาง ไลน์เนี่ยก็คือจะเป็น at Bangkok Official นะครับซึ่งเข้าไปทางนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะได้มีอะไรคืบหน้าให้ดูครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราร่วมกันถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวเจ้า ไลน์เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้น่าจะยังไม่พร้อมเดี๋ยวพร้อมปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมค่อยขึ้นมาหลังหลังเวทีให้ดูนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ส่งหัวใจสีเขียวรัวๆ เป็นกำลังใจให้กับทีม กรุงเทพมหานครที่นำโดยผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ วันนี้ครบรอบการทำงาน สามร้อยหกสิบห้า วัน ของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ หนึ่งปีผ่านไป ไวเหมือนโกหกนะฮะ ก็ วันนี้อาจารย์ชัชชาตินำทีมรองผู้ว่าและผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร ได้มีการแถลงข่าวเรื่องของผลงานของกรุงเทพนะครับ อัปเดตความคืบหน้า อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของโครงการต่างๆ ผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าอาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับ คำพูดนะครับ ที่สื่อเขาตั้งฉายาว่า นะฮะใหญ่ๆไม่เล็กๆทำ ชัชชาติก็ ระบุถึงตรงนี้นะครับ และระบุว่าก็เป็นเรื่องจริง เพราะตอนหาเสียงอาจารย์ชัชชาติระบุว่านะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับเส้นเลือดฝอย อย่าอยากให้ประชาชนนั้นรู้สึกด้วยตัวของเขาเอง ว่าการบริหารของเราทำให้ ชีวิตของเขาดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามจากผู้สื่อข่าวบอกว่าผู้สื่อข่าวสอบถามนะครับว่า อยากให้ประชาชนเนี่ย ที่เขาตั้งคำถามว่าผู้ว่าไม่มีผลงานอะไรเนี่ยนะครับ อาจารย์บอกว่าก็ขอให้เราเนี่ยทำงานหนัก มากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยเขารู้สึก ด้วยตัวของเขาเองนะครับ ว่าชีวิตเขาดีขึ้นนะครับ อาจารย์ชัชชาติก็แถลงถึงผล